ยะถา สันติทา สัตตะปะราชะคาชาติกา เทเสตุ ธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะจัง อาราธนัง กะโรมะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคะละมุตตะมันติ วิปโยค โศกใจอาลัยรัก เมื่อเสาหลักหักลงปลงสังขาร ทิ้งความดีที่สั่งสมบ่มมานาน เป็นรอยจารจารึกสำนึกคุณ นับแต่นี้ไม่มีแล้วแววตาใส ไม่มีรอยยิ้มละไมให้อบอุ่น ไม่มีเสียงธรรมช่วยค้ำจุน ไม่มีบุญได้สนองความต้องการ เหมือนโพธิ์ไทรใหญ่ล้มตรมทั้งป่า ฝูงนกกาอกสั่นขวัญบินหนี เมื่อหลวงพ่อล่วงลับดับชีวี ความโศกีจึงทับถมเกินข่มใจ สิ้นโพธิ์เงินโพธิ์ทองของชาวพุทธ ใจสะดุ้งคิดมาน้ำตาไหล เห็นหลวงพ่อยิ้มแย้มอิ่มละไม ยิ่งเศร้าใจเกินจะคิดอนิจจัง ขอนอบน้อมถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูอนุศาสน์วรธรรม เจ้าคณะอำเภอเมืองลำปาง รักษาการเจ้าอาวาสวัดบุญวาทย์วิหารพระอารามหลวง ขอถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูพิพัฒนทาน พิพัฒนพิธาน เจ้าคณะตำบลนิคมพัฒนา และพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพสูงอย่างยิ่ง ขอเจริญสุขสวัสดีอันมีแก่บรรดาคณะสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้ร่วมจิตร่วมใจ น้อมจิตน้อมใจมาร่วมกันบำเพ็ญกุศลทำบุญทักษิณานุปทานกิจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงยังจิตตะดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระราชธรรมลังการ อดีตที่ปรึกษา เจ้าคณะภาค 6 อดีตเจ้าอาวาสวัดบุญวาทย์วิหาร ซึ่งในวันนี้เป็นวันทำบุญทักษิณานุปทานกิจทุกวันจันทร์ ก็มีคณะศรัทธาญาติโยมและสมณศรัทธา ได้ร่วมจิตร่วมใจกันมาเป็นเจ้าภาพ ทุกวันจันทร์ ในตนตัวแห่งข้าพเจ้าอาจจะพูดพลาด พูดหรือว่าเทศนาธรรม โดยความรู้อันน้อยนัก ก็ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกรูปทุกองค์ได้ให้อภัยในตนตัวแห่งเกล้ากระผม และบรรดาคณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เฮาท่านทั้งหลายย่อมรู้ดีอยู่เสมอว่า ทุกท่านที่ได้เกิดมาบนโลกนี้ ว่าเฮาจะต้องได้พบเจอกับสิ่งอันเป็นประจำทั้งหลายมวลฝูงนี้ก็คือว่า ชีวิตใดชีวิตหนึ่งจากไปนี้ ก็คือว่าเฮาท่านทั้งหลาย จะจากโลกนี้ไป บ่มีอะหยังที่จะห้ามมัจจุราชที่จะมาฆ่าชีวิตของเฮาท่านทั้งหลาย ในวันนี้คณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย พร้อมกับคณะสงฆ์ตำบลนิคมพัฒนา มาร่วมบำเพ็ญบุญกุศลในการทำบุญอุทิศให้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านได้มาร่วมในงานนี้ก็คือว่าเพื่อหวังได้ทำความดี หรือแม้ว่าจะมาทำตามหน้าที่ก็ตาม สิ่งทุกสิ่งก็เกิดจากการที่เฮาท่านทั้งหลายได้ทำบุญแล้ว เกิดอานิสงส์ อานิสงส์เช่นไรก็คือว่าท่านทั้งหลาย หนึ่ง ได้มาร่วมไว้อาลัย ได้ทำบุญอุทิศหื้อแก่ผู้ต๋าย ได้เข้าวัดวาอาราม ได้ศึกษาศาสนพิธี ได้ทำความดีหื้อกับญาติผู้ตี้ต๋าย ได้ฟังพระสาธยาย ได้ทำจิตใจ๋หื้อเป๋นบุญเป๋นกุศล ได้ทำตนหื้อเป๋นประโยชน์ ได้เห็นโต้ษของความประมาท ได้ฉลาดในก๋านใจ๊ชีวิต ได้ข้อคิดตี้สอนใจ๋ ได้เตรียมใจ๋ก่อนตี้จะจากโลกนี้ไป ท่านตังหลาย สิ่งเหล่านี้แหละ เฮาก็จะได้พบเจอ ถ้าอู้เถิงเรื่องเถิงความต๋ายเนี่ย ชีวิตของเฮาเนี่ยมันหดหู่ใจ๋ เพราะบ่มีอะหยังตี้จะใจ๊กำว่าต๋ายไปได้ แต่มีอีกกำนึ่งว่า เฮาใจ๊กำว่าได้เสียชีวิตไป เพราะว่าเฮาได้ฟังแล้วมันจะรื่นหู มันจะชโลมใจ๋เฮาได้ชื่นบานอีกสักนิดนึ่ง แต่บทสรุปแล้วก็คือว่าชีวิตของคนเฮาเนี่ยจากโลกนี้ไป ถ้าฟังเถิงเรื่องว่าความต๋ายของเฮาเนี่ยมันหดหู่จิตใจ๋ บางผู้บางท่านนี่ฮับบ่ได้ เกิดความโศกเศร้าและเสียใจ๋ อย่างนี้เป๋นต้น วันนี้อานิสงส์เหล่านี้แหละ ตี้เฮาท่านตังหลาย จะอยู่ขึ้นอยู่กับตั๋วเฮาว่า ในขณะตี้เฮาได้มาร่วมในงานบำเพ็ญกุศล ในแต่ละค่ำคืนของวันจันทร์ตลอดมา และใก้ๆ ตี้จะบำเพ็ญกุศล อาจจะเปิดในก๋านบำเพ็ญกุศลเนี่ย ติดต่อกั๋นหลายวัน ประก๋านตี้อาตมาภาพได้ยกเบื้องต้นว่าเฮาท่านตังหลายได้มาร่วมไว้อาลัย ก็คือว่ายามใดตี้เฮาสูญเสียบุคคลอันเป๋นตี้ฮัก บุคคลอันเป๋นตี้เคารพ บุคคลอันเป๋นตี้บูชา ตี้อาตมาภาพได้ยกตี้เขปบทเบื้องต้นว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคลมุตตมัง ทุกท่านได้กราบความเคารพบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในยามตี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มีชีวิต ได้ดำเนินชีวิตในสมณสารูป ได้เป๋นศาสนทายาทในทางพระพุทธศาสนา ยากยิ่งนักตี้เฮาท่านตังหลายในฐานะตี้เป๋นลูกศิษย์ลูกหา เป๋นอุบาสกอุบาสิกาตี้เคารพนับถือ ตี้จะทำใจ๋ได้ เพราะว่าทุกขณะจิตใจ๋ของคนเฮาเนี่ยก่ำลังจะพบเจอกับสิ่งตี้พลัดพรากจากไปของคนตี้เฮาฮัก ตี้เคารพ และตี้นับถือ และตี้บูชา คงตี้บ่มีอะหยังจะฮู้สึกไปมากกว่ากำว่าเสียใจ๋นะ บ่ได้ถือว่าเป๋นธรรมดาของวิสัยของปุถุชนคนธรรมดา ในฐานะตี้เฮาท่านตังหลาย เป๋นบุคคลตี้ยังบ่บรรลุมรรคผลนิพพานเตื้อ ก็ต้องทำใจ๋ยากยิ่งนัก ตี้บุคคลตี้เฮารักและเคารพและนับถือและบูชาจากไปแบบบ่มีวันกลับ บางครั้งนะ เฮาเสียใจ๋ เขาก็เสียใจ๋เช่นเดียวกั๋น เฮาก็เสียด้วยเหมือนกั๋น เฮาหันเขาทุกข์ เฮาก็ทุกข์เหมือนกั๋น สิ่งเหล่านี้แหละ ถ้าเฮามีน้ำจิตน้ำใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋น และก็จ้วยเป๋นก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋ เหมือนกับคณะศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้ฮู้จักมักคุ้นในต๋นตั๋วของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็ได้มาร่วมในก๋านไว้อาลัยก็ดี ได้มาก๋านบูชาก็ดี และอีกประก๋านนึ่ง ท่านตังหลายก็ได้มาอุปัฏฐากอุปถัมภ์ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ มีหลวงพ่อพระครูอนุศาสน์วรธรรม เจ้าคณะอำเภอเมืองลำปาง รักษาก๋านเจ้าอาวาสวัดบุญวาทย์วิหารตี้นี่ ตี้จะดำรงสืบอายุพระพุทธศาสนา ได้สืบวัดวาอาราม ท่านตังหลายก็ได้มาหื้อกำลังจิตกำลังใจ๋ของหลวงพ่อ ว่าเมื่อว่าตราบใดตี้หลวงพ่อจากไปแล้ว ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่อยู่ ก็มาหื้อความอุปัฏฐากอุปถัมภ์เหมือนเดิม อย่างนี้เป๋นต้น เฮาท่านตังหลาย ประก๋านตี้สอง ท่านตังหลายได้มาร่วมอุทิศหื้อแก่ผู้ตี้จากไป ก๋านทำบุญอุทิศนี้หื้อแก่ผู้ตี้ล่วงลับนี้ จะเป๋นประเพณีตี้ปฏิบัติสืบต่อ สืบๆ กั๋นมาทุกศาสนา แต่ว่าศาสนาเนี่ยก็มีความแตกต่างกั๋นไป มีรูปแบบแตกต่างกั๋นไป ตี้จะหื้อเฮาท่านตังหลายเชื่อว่า คนตี้จากไปนั้นน่ะ มีสิ่งตี้เป๋นปัจจัยส่งหื้อเฮาเนี่ยมีความสุข ตี้สำคัญก็คือจิตตะดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ย ก็จะได้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศล อย่างนี้เป๋นต้น สิ่งเหล่านี้แหละจะเป๋นปัจจัยหนุนนำหื้อกับพระเดชคุณหลวงปู่เนี่ยได้รับเอาส่วนบุญตี้ได้ทำไว้ ในยามตี้พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยได้ทำไว้ในยามตี้ท่านมีชีวิตยังมีลมหายใจ๋อยู่ เปรียบเสมือนว่าท่านได้สร้างเสบียงอาหารในก๋านเดินทาง หรือว่าเปรียบเสมือนว่าเป๋นหลักประกั๋นของจิตตะดวงวิญญาณ หื้อได้ไปสู่เสวยสุขวิมานในภพภูมิตี้ดี ในยามตี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ทำไว้เมื่อยามมีชีวิตอยู่ เมื่อว่าขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ละสังขารไว้กับเหล่าท่านลูกศิษย์ลูกหา และคณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ทำก็คือว่าได้หนุนนำเอาบุญกุศลเนี่ย ส่งโยจิตตะดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ย หื้อได้ไปสู่สุคติสัมปรายภพเบื้องหน้า มีโลกสวรรค์เป๋นเบื้องหน้า และบุญเหล่านั้นตี้เฮาได้ทำในค่ำคืนวันนี้ ก็จะเป๋นเนื้อนาบุญหื้อเฮาต้านตังหลาย ติดเนื้อติดตั๋วของเฮาไปตลอด ตราบตี้เฮายังมีชีวิตอยู่ บุญเหล่านี้แหละบ่สามารถตี้จะมีใผลักเล็กขโมยต่อไปได้ บ่มีใผตี้จะซื้อบุญจากเฮาไปได้ มีแต่เฮาจะบอกบุญหื้อกับคณะท่านสาธุชนพุทธบริษัทตังหลาย อย่างนี้เป๋นต้น บุญนั้นบ่มีขาย อยากได้ต้องทำเอาเองนะ เงินตราตี้เฮามีเนี่ย เฮาสามารถตี้จะหื้อกับคนอื่นได้ แต่ว่าเฮาเนี่ยมีบุญ เฮาจึงสามารถทำบุญหื้อแก่กับผู้ต๋ายได้ เงินทองเนี่ยบ่สามารถตี้จะซื้ออย่างอื่นได้ ก๋านทำบุญก็เหมือนว่าก๋านตี้เฮาสละทรัพย์สลิงลิงคารตี้มีค่า ถือว่าเป๋นสิ่งตี้เฮาลดมัจฉริยะความตระหนี่ถี่เหนียว ในก๋านตี้จะบริจาค ในก๋านหื้อทาน ในก๋านฮักษาศีล และมีก๋านเจริญจิตภาวนา สิ่งเหล่านี้แหละจะเป๋นเนื้อนาบุญหื้อกับเฮาต้านตังหลาย โดยวิถีชีวิตของพระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่า หากว่าผลบุญตี้เฮาทำไปนั้น ผู้ตี้จากไปบ่ได้ฮับ ผลบุญนั้นก็จะสะท้อนย้อนรอยถอยหลังกลับมาสู่ตั๋วเฮา จงทำบุญหื้อเป๋นบุญ ทำบุญแบบประหยัด บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อตี้จะทำบุญ จะขาดทุนทั้งชีวิตนะ ถ้าเฮาทำบุญละฆ่าในสิ่งตี้มีชีวิตเพื่อนร่วมโลกด้วยกั๋นน่ะ ชีวิตของเฮาก็จะขาดทุน อย่างนี้เป๋นต้น ประก๋านตี้สาม เฮาต้านตังหลายได้มีโอกาสเข้าวัดวาอาราม ในยุคปัจจุบันนี้มีแต่ตี้เฮาต้านตังหลายแสวงหาบุญก็น้อยนัก มีแต่แสวงหาจตุปัจจัยเงินทอง อันมีค่า ตี้จะหาโอกาสเนี่ยได้เข้าวัดวาอารามมีน้อย มีน้อยเช่นไร เพราะว่าเฮาต้านตังหลายจงเปลี่ยนสังคมในปัจจุบันนี้ ชีวิตในก๋านวิวัฒนาการแห่งโลกแห่งสังคม มันมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ชีวิตของมนุษย์คนเฮาก็เริ่มห่างหายจากวัดวาอาราม ห่างหายจากศาสนาไปเรื่อยๆ เพราะว่าอะหยัง เพราะว่าเฮาต้องดิ้นรนเพื่อหาความสุขตี้ดี ก็คือว่าหาความอยู่รอดของชีวิต กำว่าเวลาเนี่ย คณะสาธุชนพุทธบริษัทตังหลาย สำหรับศาสนานี่อาจจะหมดไป แทบบ่มีตี้จะมีใผเนี่ย มาร่วมในทางพุทธศาสนาเหมือนคนโบราณแต่ก่อน ทุกชีวิตนี่ย่อมจะแสวงหา สิ่งที่ดำรงชีพของเขาอยู่ได้ไปทุกวันทุกวัน อย่างนี้เป็นต้น บางครั้งเนี่ย ในเวลาจะหาโอกาสเข้าวัดวาอารามเนี่ย จะยากยิ่งนักขึ้นไปเรื่อยๆ การที่เขาจะเข้าวัดวาอารามเนี่ยก็มีเป็นบางครั้งก็คือว่ามีโอกาสที่ เขาท่านทั้งหลายจะมาในงานศพ อาจจะดีกว่าในการที่เขาท่านทั้งหลายเข้าวัดวาอารามในโอกาสอื่นๆ เพราะว่าโอกาสที่จะเข้าวัดวาอารามเนี่ย เท่ากับว่าเขาเนี่ย มาเพื่อ เห็นความเป็นจริงของชีวิต ในที่สุดของการแสวงหา เขามามองชีวิตที่บุคคลที่อยู่เบื้องหน้าที่จากไป ชีวิตของชีวิตคนเฮาเนี่ยห่างวัดวาอาราม อาจจะบ่ร่ำรวยด้วยเงินทอง แต่อาจจะบ่ร่ำรวยด้วยความสุข ชีวิตของเฮาอยู่กับวัดวาอารามศาสนา อาจจะบ่ร่ำรวยด้วยเงินทอง แต่อาจจะร่ำรวยด้วยความสุขใจ อย่างนี้เป็นต้น การที่เฮาเข้ามาวัดวาอารามที่นี่ก็เพราะว่าอะหยัง สิ่งที่เขาเข้ามาที่วัดวาอารามนี่เพื่อเฮามาวัดหยัง วัดศรัทธา วัดความสามารถ วัดบารมี วัดศักดิ์สิทธิ์ และก็วัดศักดิ์ศรี วัดศรัทธาก็คืออย่างเป็นการที่เฮาท่านทั้งหลายเชื่อมั่นและก็เลื่อมใสในทางพระรัตนตรัย เฮามีความเชื่อมั่นจิตใจให้เฮาบ่คลอนแคลง บ่ทะเลถลาย ในสิ่งที่เฮาจะวัดศรัทธากับตัวเก่า ว่าเฮามีความตั้งมั่น ในพระพุทธศาสนา มีความเชื่อมั่นในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นผู้ที่ รู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นครูเป็นต้นแบบเฮาตั้งแต่เริ่มแรก ประการที่สองก็คือวัดความสามารถ ความสามารถก็คืออย่างเฮาวัดความสามารถ ของตัวเก่าว่าเฮายังเป็นพุทธบริษัทที่ดีอยู่ก่อ ความสามารถของเฮาเนี่ยจะมีพละกำลังที่จะอุปถากอุปถัมภ์ในวัดวาอาราม ที่เฮาได้ไปอุปถากอุปถัมภ์ตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่น้อยๆ ตั้งแต่บรรพบุรุษต่างๆ เฮามีความเชื่อมั่นในวัดวาอารามที่ไหนเฮาได้เคยไป อย่างนี้เป็นต้น ประการที่สามได้วัดบารมี บารมีของหยังของ สมภารเจ้า ในแต่ละวัดแต่ละวา ว่าบารมีของบุคคลคนนั้นที่เป็น ผู้ที่สืบทอดอายุพุทธศาสนา หรือว่าสืบทอด ศาสนทายาทในทางพุทธศาสนา อย่างเช่นพระเดชพระคุณหลวงปู่ เฮาท่านทั้งหลายได้มาวัดความบารมีของหลวงปู่ ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่บวชเป็นสามเณรน้อยๆ พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้สร้างวัดวาอารามได้สร้าง ศาสนทายาท เปิดโรงเรียน เปิดมหาวิทยาลัย ได้สร้างปัญญาให้กับเหล่า พุทธศาสนิกชนและลูกศิษย์ลูกหามากมาย อันนี้แหละเราได้มาวัดถึงความเป็นบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่เปิ่นได้ยะได้สร้างไว้ ให้กับคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ได้สร้างได้ยะไว้ให้กับ คณะสงฆ์ ทั่วสังฆมณฑลในจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียง และได้สร้างบารมีให้กับตัวเอง ก็คือว่าได้เปิดโอกาส ให้การศึกษา เหล่านิสิตต่างๆ คือมหาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ที่มีลูกศิษย์ลูกหามีความเจริญก้าวหน้ามากมาย อันนี้ได้มาวัดบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่ วัดศักดิ์สิทธิ์ ก็คือว่าเฮามี ความศักดิ์สิทธิ์ ในวัดวาอารามที่นี่ เปรียบเสมือนวัดบุญวาทย์วิหาร พระอารามหลวง ก็คือมีองค์พระประธาน ที่เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจของ สมภารเจ้า ในวัดวาอารามพร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยม ที่มีความนับถือ องค์ปฏิมาในวัดบุญวาทย์ที่นี้ได้มากราบมาไหว้มาสาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮามา ปูจา ได้มาขอพรอะอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง และประการสุดท้ายวัดศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีก็คือว่าเฮาท่านทั้งหลายลองมาวัดศักดิ์ศรีของตัวเองว่า เฮาเนี่ยยังมีความเชื่อมั่นอยู่ก่อ ว่าเฮามีความเป็นพุทธบริษัทเต็มร้อยก่อ เฮามีความนับถือในทางพุทธศาสนาอยู่เหมือนเดิมก่อ เมื่อว่าได้ยินข่าวสารอะไรอย่างต่างๆ สิ่งเหล่านั้นบ่ดีสิ่งเหล่านี้บ่ดีเกิดขึ้น จิตใจของเฮานี่อาจจะหดหู่ในบางเรื่อง แต่เฮายังเชื่อมั่นในองค์พระรัตนตรัย คือมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ อันนี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่วัดสิ่งศักดิ์ศรีของความเป็นชาวพุทธเฮา ท่านทั้งหลายจะมองเห็นคำพูดหนึ่งว่า คำพูดที่ว่า พระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่เสื่อมถอยลงทุกวัน แต่อาตมาภาพคิดไปอีกด้านหนึ่งว่าพระพุทธศาสนาบ่ได้เสื่อมถอยลงไป แต่จิตใจของมนุษย์คนเฮา เป็นสิ่งที่ถดถอยลงไป สิ่งตี้มนุษย์คนเฮาเนี่ยมีจิตใจ๋ทำสิ่งตี้บ่ดีบ่งามก็เพราะว่าตั๋วเองได้ทำหื้อตั๋วเองหดหู่ใจ๋ แต่พระพุทธศาสนาดำรงตนอยู่ได้จ๋นเถิง 2,566 ปี๋ บวกในก๋านเผยแผ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก 45 พรรษา จ๋นมาเถิงปัจจุบันนี้ยังมีชาวพุทธเชื่อมั่นในความดี ความดีก็คือว่าเฮาได้ปฏิบัติในก๋านทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อย่างนี้เป๋นต้น ก็คือว่าหลักประก๋านเป๋นหัวใจ๋สำคัญ ในทางพุทธศาสนามีอยู่สามประก๋าน ก็คืออะหยัง ก็คือว่าละบาปบำเพ็ญบุญ ทำกุศลหื้อเถิงพร้อม และก็ทำจิตใจ๋หื้อผ่องใส ก็คือว่าสัพพะปาปัสสะอะการณัง กุสลุปสัมปทา สัจจิจะปริโยทปานัง อันนี้คือเป๋นหัวใจ๋หลักในก๋านตี้จะชโลมจิตใจ๋ของเฮาชาวพุทธเฮาว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเฮาบำเพ็ญเช่นนี้แล้ว สิ่งเหล่านี้แหละจะเป๋นบุญเป๋นบารมีกับตั๋วเฮา อย่างนี้เป๋นต้น ในตี้นี้เฮาก็หาโอกาสตี้จะเข้าวัดวาอาราม ได้มาวัดในสิ่งทั้งห้าประก๋าน ก็คือว่าวัดศรัทธา วัดความสามารถ วัดบารมี วัดศักดิ์ศรี วัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หาโอกาสได้เข้าวัดวาอารามเนี่ยนะ เป๋นสิ่งตี้สุขใจ๋ ทำแล้วเบิกบานใจ๋ ทำแล้วตั๋วเฮาบ่เดือดร้อน อย่างนี้เป๋นต้น ประก๋านต่อไปก็คือว่าเฮาได้มาศึกษาศาสนพิธี ก๋านตี้เฮาต้านตังหลายได้มาศึกษาแบบเบา สิ่งศาสนพิธีในแต่ละตี้แต่ละแห่ง อาจตี้จะแตกต่างกั๋นละเล็กละน้อย เฮาก็จะมามองเห็นว่าสิ่งตังหลายตี้ประธานได้จุดธูปเตียนบูชาพระรัตนตรัย บางผู้บางท่านเข้ามาศึกษาแต่ผิวเผินเปลือกนอก บ่ได้สังเกตว่าประธานเนี่ย ตี้เปิ้นได้อัญเชิญมาเป๋นประธานจุดธูปเตียนบูชาพระรัตนตรัย บางผู้บางท่านจุดเบื้องขวาของตั๋วเก่า บ่ได้สังเกตว่าเฮาจะจุดเบื้องไหน ในทางพุทธศาสนาเฮาจุดเบื้องซ้ายของตั๋วเอง เบื้องขวาของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือหื้อฮู้ระลึกนึกถึงคุณของพระธรรมและพระวินัย ธูปสามดอก บางผู้บางท่านก็จะมองว่าเป๋นความระลึกถึงพระพุทธและพระธรรมและพระสงฆ์ แต่ความหมายเช่นนั้นยังบ่ใจ้ ยังบ่ถูกต้อง ก็คือว่าได้ระลึกถึงพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ อันนี้แหละสิ่งทั้งหลายตี้เฮาจะมองเห็นว่าจะต้องมาสังเกต บ่ใจ้ว่าไปเถิงตี้ใดตี้นึ่ง ได้แต่นั่งคุยกั๋น บ่ได้สังเกตว่าประธานเปิ้นทำอย่างไร แขกผู้มีเกียรติตี้ได้อัญเชิญมาปฏิบัติอย่างไร อย่างนี้เป๋นต้น เฮาได้มาศึกษาศาสนพิธี ถึงแม้ว่าศาสนพิธีบ่ใจ้เป๋นแก่นแท้ในทางพุทธศาสนา แต่ทำไมยังดำรงตนหื้อพระพุทธศาสนาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปทุกทีทุกที เพราะว่าหยัง แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา มันมีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย เฮาจะศึกษาทั้งหมดเนี่ย มันก็ศึกษาได้บ่หมดบ่เสี้ยง พระไตรปิฎกมีอยู่ 45 ข้อ มี 45 เล่ม จะศึกษาทั้งหมดเนี่ย เป๋นไปได้ยากตี้ปุถุชนเฮาตังหลาย แต่ก็บ่เหนือบ่ากว่าแรงของมนุษย์คนเฮา แต่ถ้าว่าเฮาได้ศึกษาแล้ว มีความเชื่อมั่นแล้วในเรื่องราวต่างๆ ในทางพุทธศาสนา จะเป๋นแก่นแท้ ก็เพราะว่าต้องอาศัยประกอบเปลือกนอกของแก่นแท้ในทางพุทธศาสนา ก็คือว่าศาสนพิธีนี่แหละ ต้นไม้ตี้จะอยู่ได้ก็เพราะว่าอาศัยเปลือกนอก ตี้จะหล่อเลี้ยงดูดซึมสารอาหารต่างๆ หล่อเลี้ยงหื้อต้นไม้ต้นนั้นน่ะใหญ่เจริญเติบโตขึ้นไปทุกทีทุกที อย่างนี้เป๋นต้น เฮาต้านตังหลาย แก่นแท้ในทางพุทธศาสนาเนี่ย เฮาก็ต้องค่อยๆ ศึกษาไป ความซึมซับในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะอยู่ในจิตในใจ๋ของแต่ละคนแต่ละท่านสืบต่อไป อย่างนี้เป๋นต้น ในค่ำคืนวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมบุญอุทิศ ควรแก่กาลเวลา ก็ขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สา